สวัสดีครับ วันนี้เรามีจัดส่งมอบรถกันอีกแล้วนะครับ และเช่นเคยนะครับ ลูกค้านะครับซื้อรถออนไลน์แบบ 100%กันอีกแล้วนะครับ โดยไม่ได้เห็นรถจริงเลยนะครับ ซื้อรถหลักล้านนะครับ ไม่เห็นรถจริง มีอยู่จริงนะครับ ต้องไลออนคาร์เท่านั้นนะครับ ลูกค้านะครับเชื่อมั่นไว้ใจนะครับ ในรถนะครับในการบริการของทางร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ ว่าได้รถสวยตรงปกอย่างแน่นอนนะครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ และเรายังมีใบเซอร์การันตีโครงสร้างให้ลูกค้าอีกด้วยนะครับ และเคสนี้นะครับลูกค้าเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองนะครับ ใช้เวลาจัดไฟแนนซ์นะครับไม่นานนะครับ และเมื่อผลไฟแนนซ์อนุมัตินะครับ เราก็พร้อมจัดส่งมอบรถนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ และเคสนี้นะครับลูกค้าอยู่ภาคเหนือนะครับ จังหวัดเชียงรายเลยนะครับ เราก็พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ และนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์สไตล์ 7 ที่นั่งเรามีให้เลือกทุกสีทุกปีทุกแบรนด์ทุกราคาจริงๆนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับ และตอนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นนะครับในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับ ให้ส่วนลดนะครับของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ใครสนใจต้องรีบต้องไวเลยนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับปลายทางภาคเหนือจังหวัดเชียงราย